เซธเดินไปมาด้วยความกังวลในขณะที่มีเน็กไทอยู่ในปาก นี่คือเซธเขามีเสน่ห์แต่ไม่มีเบาะแสเลย โทรศัพท์ดังเซธรับสาย เจ้าบ่าว เฮ้เพื่อนรักรอฟังสุนทรพจน์ของเพื่อนเจ้าบ่าวไม่ไหวแล้ว มันจะพังยับเยินแน่ๆ เซธแซงยิ้มให้กล้อง เซธใช่พังยับเยินสุดๆ เซธมองตรงมาที่กล้องแววตาตื่นตระหนก เซธผมต้องการความช่วยเหลือ ฉากเซธนั่งที่โต๊ะรกๆของเขาจ้องไปที่คำเชิญงานแต่งงานสุดเก๋ไก๋ ผู้บรรยาย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเซธได้รับคำเชิญที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพระยะใกล้ของคำเชิญงานแต่งงาน เพื่อนเจ้าบ่าว เซธปาร์เกอร์ เขียนด้วยลายมือ เซธอ่านออกเสียงสับสนเศร้า เซธคุณเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวของฉัน เดี๋ยวนะอะไรนะ ย้อนอดีตเซธกำลังทักทายเจ้าบ่าวที่บาร์ทั้งคู่เมา เจ้าบ่าวพูดไม่ชัดเศร้า เฮ้อคุณเป็นคนดีที่สุดของฉัน